และตอนนี้นะครับก็เหลือเวลาอยู่ที่ สี่สิบ นาทีนะครับที่จะ re-season นะครับในโหมดผู้จัดการทีมและโหมดอื่นๆนั่นเองครับ และวันนี้นะครับเราจะมาจัดอันดับนะครับของกองหน้าครับที่ top ร้อยนะครับสาย manager ใช้กันนะครับ บอกเลยว่า peak มากๆนะครับ ว่าแล้วไปชมกันเลยว่าจะเป็นใครครับผม ไป
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกมหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับสองคลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ ในรอบนี้ครับก็จะมีการจัดมาอยู่ที่ หก อันดับนะครับ ซึ่งก็จะมีอันดับที่ซ้ำกันอยู่เหมือนกันนะครับ มาดูที่อันดับ หก นะครับ ก็จะเป็นคนนี้เลยครับผม เจ้าของบัลลงดอร์ปีไหนไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เอาเป็นว่า โอ้โห โหดมากๆเลยนะครับ ในส่วนของอังเดรเชฟชินโก้นะครับ ในส่วนของโหมด เมเอ่อ Head to Head อาจจะอาจจะคนละเรื่องนะ เพราะว่าใช้ยากนิดนึงครับ สามดาว แต่ว่าในโหมด Manager คือเราเน้นในเรื่องของพลังแฝงนะครับ แล้วก็ เอ ไอ ของนักเตะนั่นเองครับ ซึ่งเชฟเชนโก้นะครับ มีข้อดีก็คือราคาไม่แพงนะฮะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบ นะครับ ไปดูเม็ดแดงเม็ดส้มกันอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะครับ และโทษทีราคาอาจจะไม่แพงมากนะครับในส่วนของอังเดรเชฟเชนโก้นะครับ ก็ในเรื่องของ stat ก็ประมาณนี้ครับ speed ดีนะครับ มาดูในเรื่องของคุณสมบัติดีกว่าครับ มีฟรีคิกทรงพลัง ยิงปั่นโค้ง ยิงประตูจากที่ไกลครับ จากที่เคยเจอมานะครับ อังเดรเชฟเชนโก้เป็นคนที่หาช่องดีนะครับ หาช่องดีแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ความแข็งแรงของเชฟเชนโก้อยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับ ถ้าอัพก็อาจจะมากกว่านี้นะครับ ซึ่งอันดับหกเนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่ สาม ทีมนั่นเองครับนะมาดูที่อันดับหกร่วมนะครับ คนที่สองนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นั่นก็คือคนนี้เลยฮะ หาไม่เจอเมื่อกี้นะครับ มาที่คนนี้เลยดีกว่าอ่ะนี่เลยครับ โรนัลโดนะครับ ในส่วนของร้อยเอ็ดนั่นเองครับนะยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ส่วนตัวก็ใช้ในการลง manager อยู่เหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าในตัว หนึ่งร้อยห้า เพิ่งมา แล้วก็ราคายังแพงอยู่นั่นเองครับ ในส่วนของโรนัลโด อาร์ เก้า ร่างนี้ครับ ก็ยังเป็นอะไรที่โหดร้ายอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าความนิยมอาจจะลดลงไปพอสมควรครับ เพราะว่ามี โอ วี อาร์ นักเตะที่สูงขึ้นครับ ใครที่จะดัน โอ วี อาร์ ที่ไป manager เนี่ย ควรจะต้องไปที่ หนึ่งร้อยสิบ จริงๆนะครับ เพื่อที่จะได้ติด top ๆหน่อยนะครับ ส่วนตัว โอ วี อาร์ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหก นะครับ โอ วี อาร์ ทีมก็พอติดติด top สองร้อยห้าสิบ ก็ดีใจแล้วนะครับนะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า ติด top สองร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าเรา ประสบความสำเร็จละนะครับ ในส่วนของโรนัลโดร่างนี้ก็ยังมีข้อดีครับ คือ เอ ไอ ของ อาร์ เก้า เขาค่อนข้างดีนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นร่างไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าใน Manager คือดีจริงนะครับ คุณสมบัติจะไม่มีอะไรมากนะครับ ในส่วนของร่างร้อยเอ็ดครับ ก็มียิงปั่นโค้งเลี้ยงเร็วนะครับเนาะร่างนี้ก็ยังได้อยู่นะครับ ก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่ สาม ทีมเหมือนกันนะครับ มาต่อที่อันดับหกนะครับ ร่วมคนที่สามนะครับ ก็เพิ่งเข้ามานะครับ เพิ่งเข้ามาก็ติดกับเขาเหมือนกันครับคิงเคนนี่ดันกิชนะครับ ก็เคยใช้ดันกิชมาเหมือนกันนะครับ ในร่างร้อยเอ็ดนะครับ ถือว่าใน Manager คือดีมากๆนะครับนะร่างนี้ออกมาใหม่นะครับ เป็น หนึ่งร้อยสี่นะก็มีผู้ใช้งานแล้วนั่นเองครับเราเพิ่งมาสัปดาห์นี้แหละนะครับ ก็มีผู้ใช้งานนะครับ มาดูคุณสมบัติของคิงเคนนี่กันบ้างครับ มียิงปั่นโค้งเหนือชั้น ยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็ยิงไซก้อยครับก็เลยเป็นสูงปานกลางนี่ครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ เอ ไอ ค่อนข้างดีนะครับ ใครที่เคยใช้แล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยหาช่องดีมากนะครับ หาช่องดียิงดียิงแรงถึงจะรูปร่างเล็กก็ตามนะครับ แต่ว่าคือ เอ ไอ ของเขาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ นี่คืออันดับหกร่วมนั่นเองครับ ซึ่งมีผู้ใช้งานอยู่ที่ สาม ทีมเช่นกันนะครับ เรามาดูที่อันดับห้ากันบ้างครับผม อันดับห้าราคาก็ถือว่า ได้อยู่นะครับ ก็เกาะกลุ่มกันอยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กว่าล้านนะครับ นั่นก็คือเกรดมูลเลอร์ร่างนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่เกรดมูลเลอร์จะไม่ได้มาแค่คนเดียวนะ หมายถึงว่าจะใช้กับแผนที่เป็นหน้าคู่มากกว่านะครับ ไม่ค่อยจากที่จากที่ทำจัดอันดับมาเนี่ยเกรดมูลเลอร์ไม่ได้มียืนหน้าเดี่ยว หมายถึงว่าไม่มี แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู มาประคองนะครับ จะเป็น striker สองคนเลยนะครับ ในส่วนของมูลเลอร์ครับ คุณสมบัติของมูลเลอร์นะครับ ก็อาจจะเหลืออยู่ที่ สาม อย่างนะครับ เป็นในเรื่องของการยิงไปสองนะครับ ก็คือยิงปั่นโค้ง ยิงไซก้อย ลูกโหม่งทรงพลังนะครับ ในเรื่องของ เอ ไอ มูลเลอร์ก็เคยเป็น meta อยู่ช่วงหนึ่งนะครับนะ ก็ในส่วนของ stat ก็ประมาณนี้ครับ สามารถเล่น head to head ก็ได้นะครับ อย่างน้อยก็ skill move สี่ดาวก็เล่นง่ายอยู่เหมือนกันนะครับ ราคาก็ไม่ถือว่าแพงมากนะ เก้าร้อย กว่าล้านนะครับ เม็ดส้มก็เนี่ยราคาก็ไม่แพงนะครับ เพิ่มอีกนิดนึงนะครับก็ได้แล้วนะครับ เก้าร้อย เพิ่มอีก สามร้อย ล้านก็ได้เม็ดส้มมาแล้วนะครับในส่วนของเกรดบูลเลอร์นะครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ สี่ ทีมนะครับ และอันดับห้าร่วมอีกคนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือคนนี้แหละครับ บูตากินโยนะครับอ่าร่างนี้ดียังไงนะราคาไม่แพงนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หกร้อย กว่าล้านประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็นนักเตะไอคอนด้วยนะครับ บูตากินโย คุณสมบัตินะครับ เป็นยิงปั่นโค้งเหนือชั้น แล้วก็ยิงไซก้อยครับ work rate ของเขาเป็นสูงปานกลางนะครับ ข้อดีอีกอย่างนึงก็คือเท้า ห้าห้า นะครับ แต่ว่าในส่วนของ manager เท้า สามห้า สี่ห้า ห้าห้า ห้าสี่ อะไรก็ว่าไปไม่มีผลนะครับ เพราะยิงคมทุกคนอยู่แล้ว <laughs> ในส่วนของ stat นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมนะก็ถือว่าเป็นตัวที่เหมาะกับการเล่น manager จุดเด่นของของบูตากุนโยคือ เด่น manager จริงๆนะครับ แต่ในส่วนของ Head to Head ก็อาจจะใช้งานแล้วแต่คนนะบางคนก็ใช้งานเข้ามือบางคนก็อาจจะใช้งานไม่เข้ามือนะครับเพราะความสูงของเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับถ้าจะตอกส้นก็อาจจะไปไม่ไกลนะครับถ้าจะสับ พุ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะเครื่องติดมากน้อยขนาดไหนนะส่วนตัวคือยังไม่เคยจับนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่า Manager เนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่สี่ สี่ทีมนั่นเองครับอ่ะ เมื่อกี้เป็นอันดับห้าผ่านไปแล้วนะครับมาที่อันดับสี่กันบ้างครับอันดับสี่นี่คือคนนี้เลยครับผม โรนัลโด อาร์ เก้า ครับผมแม่ทำไมไปอยู่อันดับสี่อย่างนั้นล่ะโอ้โหจะไม่ให้อยู่อันดับสี่ยังไงนะครับราคาณปัจจุบันคือ แปดพัน ล้านนะครับ เออมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถจับต้องได้นะครับคือมันแพงมากๆจริงๆนะครับคือถ้าไม่เปิดได้ก็ต้องรวยสุดๆนะครับถ้าไม่เปิดแพ็คฟรีได้ก็ต้องรวยสุดๆนะณปัจจุบันนี้นะฮะ ซึ่งอนาคตอาจจะราคาลงกว่านี้อยู่นะครับซึ่งอันนี้ผ่านมาแค่ สองสาม วันเองนะครับในส่วนของ อาร์ เก้า นะครับโดอ้วนของเรานะครับโอ้โหเขาเรียกว่าคุณสมบัติจัดเต็มของแท้แน่นอนนะครับมีแก้เกมกับดักล้ำหน้านะครับผมมียิงเหมือนโค้งเลี้ยงเร็วอ่ายิงเหมือนอ่าเลี้ยงเร็วยังมีให้อยู่นะแล้วก็ยิงไซก้อยนี่ครับในส่วนของโรนัลโด อาร์ เก้า ร่างนี้ครับค่า stat ก็ไม่ต้องพูดถึงนะ Head to Head เด่นแน่นอนครับ Head to Head วี เอส เอ นะครับได้หมดเหมาทุกเหมาทุกโหมดนะครับในส่วนของโรนัลโดแค่ราคาแพงไป พอสมควรนะฮะซึ่งอันดับ อันดับสี่เนี่ยครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่หกทีมนะครับก็ต้องบอกเลยว่า top ร้อยของ Manager ก็สุลต่านเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะไม่งั้นคงไม่ โอ วี อาร์ top สิบ แน่นอนนะครับ มาต่อที่อันดับสามกันบ้างครับอันดับสามนี่คือบอกเลยว่าใครที่เล่น Manager เนี่ยก็จะเจอหน้าค่าตาบ่อยๆแน่นอนนะครับเขาก็คือ คงนี้เลยฮะ นั่นก็คือปาแปงครับผมนี่ ปาแปงนะครับ พี่แอร์ปาแปงนะครับก็ในเรื่องของ stat ก็ประมาณนี้แหละนะครับอาจจะไม่ได้มี speed อะไรที่ดีหรอกนะแต่ว่า ใน Manager คือ เอ ไอ ของเขาค่อนข้างดีนะครับมีความแข็งแรงนะครับเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับมีลูกดื้ออ่าพูดง่ายนะคุณสมบัตินะครับมียิงประตูจากที่ไกลลูกโหม่งทรงพลังแล้วก็ยิงไซก้อยนี่ครับ work rate คือสูงปานกลางฮะเรามาดูราคากันดีกว่านะครับราคาก็ถือว่าถ้าใครที่เป็นสาย Manager นะครับปาแปงก็เป็นตัวที่ราคาไม่แพงนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับได้ทั้งอ่า Head to Head แล้วก็ในโหมด Manager นะครับสามารถที่จะเล่นได้แน่นอนนะครับในส่วนของปาแปงนะครับมีคนใช้งานอยู่ที่สิบหกทีมนะครับก็ถือว่าเริ่มเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับในส่วนของปาแปงครับแล้วก็มีคนที่เอาไปจับไปเล่นหน้าเดี่ยวนะครับก็คือแผน สี่ สาม สาม พวก Holding Attack อะไรพวกนี้ครับแล้วก็หน้าคู่นะครับสามารถเล่นได้ทั้งสองโหมดนะครับนะในส่วนของปาแปงก็เป็นตัวที่เริ่มได้รับความนิยมเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับมาที่อันดับสองกันบ้างครับผม อ่าต้องบอกเลยว่าแต่แต่ก่อนเนี่ยคือโนหนึ่งนะครับในส่วนของ Manager นะครับณปัจจุบัน คนนี้เป็นอันดับสองนะครับอันนี้จากการใช้งานของ top ร้อยจริงๆนะครับนั่นก็คือเฟรนปูสกัสนั่นเองครับ ถามว่าโอ้ย manager ดียังไงพี่อ่ะไปดูคุณสมบัติกันดีกว่าครับ สำหรับเฟอร์เรนปุสกัสนะครับก็ ส่วนใหญ่จะเล่นเล่นหน้าคู่นะจากที่เขา top top ร้อยที่เขาใช้กันมาเนี่ยไม่ปุสกัส มีหน้าเดี่ยวบ้างแต่ว่าไม่ไม่ได้เยอะมากนะครับมีไม่กี่ทีมที่ใช้ปุสกัสเป็นหน้าเดี่ยวนะครับแล้วก็ประคองไปด้วย แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู นะแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นหน้าคู่ส่วนใหญ่ก็เป็นปุสกัสปาแปงปุสกัสอีก คนอื่นอะไรประมาณนี้ครับอ่ะมาดูในเรื่องของคุณสมบัติของปุสกัสกันบ้างครับมีฟรีคิกทรงพลังเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับในเรื่องของการยิงครับมีสองอย่างนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเป็น playmaker นะครับดังนั้นเนี่ยเหมาะกับการเล่นหน้าคู่จริงๆนะครับในส่วนของปุสกัสซึ่งปุสกัสร่างนี้นะครับผมราคาก็ถือว่าได้อยู่นะครับสมราคาสำหรับราชา manager ของแท้แน่นอนครับ หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะครับก็ถือว่าราคา แพงอยู่แต่ว่าก็ดีจริงนะครับ ในส่วนของปุสกัสนะครับอันดับสองเนี่ยมีผู้ใช้งานถึง ยี่สิบหก ทีมนะครับอ่ะเริ่มฉีกจากอันดับสามมาพอสมควรนะ stat ก็ถือว่าโอเคนะครับอ่ะในส่วนของอันดับสองผ่านไปแล้วครับและอันดับหนึ่งนะครับโอ้โห บอกเลยว่าคนนี้เนี่ยคือเข้ามาปุ๊บนี่คือของแท้แน่นอนครับนั่นก็คือฟานบาสเทนนะครับอ่า สำหรับมาโคฟานบาสเทนครับเดี๋ยวไปดูคุณสมบัติก่อนมันดียังไงพี่เออนั่นน่ะสิดีไงมีแค่สองอย่างนะครับคือยิงปั่นโค้งกับยิงไซก้อยนะครับอ่าในเรื่องของคุณสมบัติอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าในเรื่องของ เอ ไอ ของบาสเทนเนี่ยค่อนข้างดีหาช่องดีนะครับเป็นตัวที่ จับยากนะครับค่อนข้างหาช่องที่ดีจากการที่เจอบ่อยๆนะครับบาสเทน อ่าเจอบาสเทนทีไรเหมือนจะโดนยิงเรื่อยๆนะครับ <laughs> อ้าวเก่งนอกจากจะเก่งในโหมด Manager แล้วนะครับก็ในโหมด Head to Head ก็สามารถที่เล่นได้ดีครับมี speed ที่ดีนะหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบห้าแล้วก็มีความสูงที่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการสับพุ่งนะครับหรือว่าการตอกส้นอะไรพวกนี้บาสเทนเอาอยู่แน่นอนนะครับนะคล้ายๆฮาแลนด์แต่ว่าใช้งานง่ายกว่าเพราะว่าในเรื่องของเท้า ห้าห้า นะครับสามารถที่ยิงเท้าไหนก็ได้นะครับ skill move สี่ดาวอันนี้ก็เล่นในส่วนของ Head to Head ก็ได้แน่นอนนะครับนะซึ่งเชื่อว่าคนที่ใช้บาสเซนเนี่ยก็ไม่ได้คิดจะเล่นแค่ Manager นะครับน่าจะเล่นในส่วนของโหมด Head to Head วี เอส เอ ด้วยนะครับในส่วนของบาสเซนครับราคาในปัจจุบันก็ถือว่าแพงได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะครับอยู่ที่ สองพัน ล้านนะครับ ก็ถือว่า เป็นราคาที่แพงอยู่นะครับแต่ว่าดีจริงนะครับซึ่งอันดับหนึ่งนะครับในโหมด Manager นะครับที่เป็นกองหน้าเนี่ยมีผู้ใช้งานเกินครึ่งนะครับต้องบอกเลยว่าบาสเทนคือเป็นตัวที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับมีคนใช้อยู่ที่ ห้าสิบแปด ทีมเลยนั่นเองครับบาสเทนเล่นหน้าอ่าที่จากที่เห็นนะก็หน้าเดี่ยวก็ได้หน้าคู่ก็ดีนะครับจากที่เขาจัดจัดมาเนี่ยใน top ร้อยเนี่ยที่หนึ่งร้อยสิบ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเนี่ยคือ มีทั้งสองแบบเลยนะครับ เล่นหน้าเดียว สี่ สาม สาม Holding Attack นะครับ หรือว่าหน้าคู่ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Narrow อะไรก็ว่ากันไปนะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง อะไรพวกนี้นะครับ จับเป็นหน้าคู่ได้หมดเลยนะครับ ในส่วนของบาสเซนก็ประมาณนี้ครับ และก็มีอีกเพิ่มอีกคนหนึ่งแล้วกันครับ ที่ไม่ใช่ striker แต่ว่าเขานิยมเอามาใช้ในตำแหน่ง striker นะครับอ่ะ ก็คงจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับอ่ะร่างนี้นะครับก็มีข้อดีก็คือสามารถเล่นตำแหน่ง striker ได้นะครับนะแต่อาจจะ โอ วี อาร์ ลดไปหน่อยสักสองนะครับจาก หนึ่งร้อยห้า เหลือ หนึ่งร้อยสาม เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าข้อดีของคริสเตียโนโรนัลโดคือ เอ ไอ ค่อนข้างเยอะนะครับนะในเรื่องของพลังแฝงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับฟรีคิกทรงพลังเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลลูกโหม่งทรงพลังยิงไซก้อยนะครับที่สำคัญคือคริสเตียโนโรนัลโดมักจะเล่นหน้าคู่มากกว่านะครับร้อยละประมาณ เก้าสิบนะร้อยละเก้าสิบถึงเก้าสิบห้านะใช้ใช้คู่มากกว่านะครับที่จะยืนแค่คนเดียวนะครับในส่วนของโรนัลโดก็ work rate ประมาณนี้ครับเกมรุกสูงเกมรับต่ำนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณสัก สามพัน ประมาณนี้ฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ไม่ได้ตรงตำแหน่งมากนะครับแต่ว่าสามารถเล่นตำแหน่งรองด้วยการเป็น striker ได้นี่ครับ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ด้วยแล้วกันครับในส่วนของคลิปนี้ครับสำหรับใครที่หัวใจ manager ก็สามารถที่จะดู reference ได้เลยนะครับนี่คือการใช้งานจริงจากท็อปร้อยนั่นเองครับและเหลือเวลาอีกไม่มากนะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวที่จะไปรับของรางวัลจากการรีซีซั่นก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย